นี่จะพามาทอดปลาครับ ปลาซื้อมาจากไกลครับ ตุรกี เพิ่งมาลงเครื่องมาเมื่อกี้นี่เอามาทอด ดูปลาตุรกีนะครับ ปลานิล อันนี้คุณทอดมาจากกัมพูเชีย นี่เราจะตำพริกนะ ทำน้ำจิ้มครับ นี่ครับปลาครับ ปลาจากตุรกี ดูนี่ น้ำมันโมโหมากเลยดู น้ำเดือด เอาน้ำมันโมโหแล้วเนี่ย เดือดใหญ่เลย ปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บแล้วเนี่ย โอ้ย ทอดกรอบๆครับ ฟ้าเหลื่อม ฟ้าเหลื่อมแป๊บๆ นี่ครับ คนทอด มาจากกัมพูเชีย ส่วนพริกนี่มาจากอะไรนะ อังกฤษ ตำครับ ตำเข้าไป ตำ ตำ เธอเป็นคนชอบตำอยู่แล้ว ตำไป ตำแล้วก็หมุน ตำแล้วก็หมุน ตำเข้าไป ตำเข้าไป ใส่พริกกี่เม็ดเนี่ย ฮะ ใส่พริกกี่เม็ด
100 เม็ด
กินคนเดียวนะ โอ๊ะ โดนเอฟเฟกต์ไปหน่อย ถึงกับสะดุ้งเลย ผ่ามะนาวเข้าไปนิดนึง เปรี้ยวๆ จริงผมว่าผมจะทำเองนะ เกรงใจ เพราะผมทำไม่เป็น เปรี้ยวหวานๆ ใส่น้ำตาล มีที่ไหนบ้างครับทำน้ำจิ้มใส่น้ำตาลนะ ผมเพิ่งเคยเห็น อ๋อ ใส่เยอะเดี๋ยวกินแล้วขี้แตก เนี่ยแสดงว่ามันไปนานแล้วเนี่ยปลาเนี่ย ยังไม่กลับเลยเนี่ย ไปนานเหลือเกินเลยยังไม่กลับ ปลาอันนี้ปลาจากตุรกีก็จะทอดยากหน่อยนะครับมันจะไม่ค่อยกรอบ ไม่เหมือนปลาไทย ใครที่เข้ามาดูก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากช่องเล็กๆอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจหน่อยนะครับ อร่อยป่ะ นี่ครับ จำๆนะ ใส่เกลือเข้าไป เค็มนิดหวานหน่อยเปรี้ยวนิด เปรี้ยวเหมือนคนทำนะครับ คนทำก็เปรี้ยวหน่อย ไม่ใช่อะไรนะน้ำไม่อาบ ปลาสดๆเลยนะครับ มาจากตุรกี ไหนที่ไหนฝนตกบ้างครับที่นี่ฝนตกฟ้าแลบเลยเนี่ยปั๊บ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 อยู่ ทีนี้ใครเกี่ยวข้าวก็คงจะลำบากเยอะเลย น้ำท่วม ข้าวก็ได้น้อย อยากไหนใครได้กินข้าวใหม่แล้วอยากกินข้าวใหม่ไม่ได้กินข้าวใหม่ นี่เสร็จแล้วครับหอมเลยฮะ หอมมะนาว แม่ครัวทำอะไรก็แซ่บอยู่แล้วนะแม่ครัวผม ไม่ใช่อะไรนะผมกินกินไปงั้นแหละเพราะว่ามันไม่มีจะกินเลยก็ต้องจำใจฝืนใจกิน ตักใส่จานนะ จวดเข้าไปแล้วโป๊ะเชะนะฮะ แดงแป๊ดเลย ฝากช่องผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาค่อยมาติดตามตอนกินกันนะครับว่าจะอร่อยหรือเปล่า นี่ครับ มันไปนานแล้วเกินยังไม่ได้กลับทุกทีเลย กดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ